สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะ
วันนี้มาอีกแล้ว เจอพี่ฟ้าวันนี้พี่ฟ้าว่างนะคะ เรา มาเจอของดีวันนี้จะพาทุกๆคนมาดู ว่าพี่ฝนเจออะไรนะคะ วันนี้ หายคิดถึงกันหรือยังบ่นหาพี่ฟ้ากันเลย <laughs> เพิ่งว่างนางเพิ่งว่าง
เพื่อนเพื่อน
<laughs> โอเค นี่เพื่อนๆอ้ายพี่ฝนมาเจอผักกูด ทั้งป่าเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่น ผักกูด พุ่นพุ่น
ใบสิงโตยังไม่ออก
นี่ เต็มเลย ฝั่งนู้นก็มีพี่ฟ้า
ใบสิงโตโอ้โหนั่นต้นสวยกว่าอีกนะฝน
ไม่ใช่ นี่ เพื่อนเพื่อน ปาดปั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 ด
อ่อนๆทั้งนั้นเลยที่ต้นนี้ใหญ่
ปัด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 พี่น้อง
นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นนั้นมันยาวแล้วนะ
เออแต่มันสวยไง
เออ
แต่อ่อน
นี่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  ดูเนี่ยเพื่อนเพื่อน ดูสิ
ๆอยู่เมืองไทยไม่ได้อ่อนอย่างนี้นะ
โอ้ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย นู่นน่ะนู่นน่ะ
กิน กินแบบ มะกรูดบ้านเราเลยเนาะ
โอ้
กินเหมือนกันเนี่ย
ใช่อร่อยมาก นู่นน่ะนู่นน่ะ
เออ
เปิดให้ดูนะเพื่อนๆนู่นเต็มป่าหมดนู่นน่ะใช่หมดเลย ไปไปลงมือเก็บ พี่น้องเก็บเก็บเก็บโลดพี่น้องเอ้ย
ไอ้อ้อมันเหมือนหมูเนี่ยมันบอกมันไม่กินอาหารฝรั่งมันบอก มันกินแต่อาหารแบบ
นะ
อีสานอีสานมันบอก
นี่ เก็บโลดนี่แม่โอ้ยอ่อนๆ เพื่อนๆนี่ ผักกูดจ้าผักกูดนี่แม่ ไปเที่ยวก็โอ้ยสะออนแต่กับผัก ว่าทำไม <laughs> คนเขา
บอกว่ามึงเก็บไปมึงไปเที่ยวมึงไม่ไปเก็บผักก็ยังว่าแซวอยู่
<laughs> โอ้ย ไปเที่ยวนี่ไม่ได้มีอารมณ์ได้เที่ยว
ผัว ก็จะไม่
เลยอ่ะ
โอ้โหจังเนาะผัวก็ดีจริงๆว่ะ
<laughs> นี่ เขาชินกับหนูแล้วเหรอพี่
กูรู้แล้วมึงพาออกจากบ้านเมื่อไหร่มึงต้อง
<laughs> หาเก็บผักก่อน
หาเก็บผักก่อนใช่ไหม
เบื่อเก็บผักเมื่อไหร่นั่นแหละ
เออ
นี่ค่ะโอ้ย อ่อนๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยเปาะเปาะเปาะเลย เสียงเปาะเปาะเปาะเลย
ดีนะปีนี้มาเจอตอน ตอนอ่อนๆปีที่แล้วได้เก็บแก่กว่านี้เนาะ
อืม
เก็บแต่ตรงปลายเนาะ
อืม
<laughs> ปีที่แล้ว
ใช่นี่เนี่ยขาย
นู่นอ่ะ
อ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะอยู่เมืองไทยไม่ได้กินอย่างนี้นะ เมืองไทยนี่ยาวเท่านี้นะเขามาขายอ่ะ
<laughs> ใช่เป็นกำ
เออ
ออกใบแล้ว
นี่ไง
นี่โอ้ย
เขาหากินยากด้วยนะไม่ใช่หามีตลอดเนอะบ้านเราก็
อืม
เหมือนที่นี่เนี่ยพอหน้าหนาวหิมะมาก็ไม่ได้กินแล้ว
ใช่
เนี่ย
คนไทยถึงแบบว่าทำเก็บไว้ไงถึงหน้านั่นก็ หน้าร้อนมาก็พากันเก็บ ผัก เอาไว้กินเนาะ
นี่แหละมาดาม <laughs> นั่งเก็บผัก
<laughs> เมียฝรั่ง
เมียฝรั่งนั่งเก็บผัก โอ้
อืมแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่มาออกมาเก็บแบบเราหรอกก็แล้วแต่ก็เป็นบางคนบางคนเขาก็ไม่กิน
บางคนเขาก็ไม่มา
อืม
บางคนเขามาอยู่10 กว่าปีไม่เก็บยังไงทำไมรู้ว่ากินได้
อืม ถ้าไม่มีข้อมูลเขาก็ไม่เก็บหรอกนะพูดถึง
อืม
อืม โอ้ย
น้อยอยากมาแล้ว
หันซ้ายหันขวาเออตำแยตอด <laughs> ฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้มันมาบอกมาเอาเลยพรุ่งนี้จะให้มันมา
อืม
มันมีตั๋วอยู่แล้วเนี่ย
นี่ นี่
เนี่ยอ่อนๆทั้งนี้
โอ้ย
อ่อนแน่
อืม
เนี่ยไอ้ที่เพิ่งขึ้นอยู่ในเนี่ยอ่อนอ่อน
โอ้ ยเพื่อนๆเอ้ย
โอ้โอ้ย เด็ดง่ายมันอ่อนไม่เหนียว
หนูจะกินอะไรก็แฟนก็บอกว่า อย่ากินอย่ากินหนู จนแบบหนูเปิดอันนู้นอันนี้ให้เขาดู อย่ากินอย่ากิน <laughs> ถ้าหนูกินของแปลกเมื่อไหร่นะไม่นอนหรอกดูอาการเมีย <laughs> ว่ายังหายใจอยู่เปล่า
พี่นึ่งปลากินเนาะแกก็แบบแกไม่กินปลา
นี่ โอ้ย สะอ่อนเด้ เป็นป่าเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
คักอีหลี คุณเด้ โอ้มีแต่อ่อน
พี่ตายเราเก็บไม่ใช่อย่างนี้นะหนูสูงเนาะ
ๆ ปีกายมันเป็นใบขึ้นเลยหัวเข่าแล้วเรามา
ใบแล้วเราเก็บมาใบแล้ว ไม่ใช่เพิ่งโผล่แบบนี้ไม่มีเลยนะที่เรามาเก็บวันตอนนั้นเนี่ย
อืม ใช่ โอ้ยเพื่อน
อ่อน
ๆเนี่ย
กินก็ไม่เท่าไหร่หรอกเนอะแต่มันเก็บ
มันสะออนเนาะ
อืม
กินก็ไม่เท่าไหร่หรอกอย่างว่าแหละ
ทีสองที
อืม
แต่พี่ชอบกินใบนั้นใบสิงโตไปแกงแบบขี้เหล็กพี่ชอบ
อืมหนูก็กะว่าเขาขึ้นแล้วนะเนี่ยหนูก็เลยออกมานะชวนมา
มันเหมือนขี้เหล็ก เออ มันเหมือนขี้เหล็กเลยนะกินอ่ะ
กะว่า กะว่าถ้าไม่ได้ผักกูดก็จะเอาฟันสิงโตนี่แหละ
ใช่ไหม
อืมสรุปว่าเขายังไม่ขึ้นนะตรงเนี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยที่อยากเก็บตรงเนี้ยเพราะว่ามันอ่อนแล้วก็สวยมาก
ใบสิงโตมันจะอยู่ตรงไหน
ใช่ นี่แหละ ตรงเนี้ยป่าตรงเนี้ยข้างหน้า
แถวเนี้ยนะ
นี่ เนี่ย มันอ่อนมากเราก็ไม่ได้เอานะเนี่ย เออแงะแล้วก็ได้ นี่แหมเอ้ยพี่น้องเอ้ย พูดแหละเบิ่งเนี่ย
เหมือนใบบัวบกกันไหมเนาะเหมือนไม่น่าจะกินได้เนาะ
เพื่อนๆโอ้ยเต็มเลย กินได้แต่ว่าพี่ต้องดูว่าพันธุ์ไหนที่กินได้ มันจะมี
อ้าวเหรอ
ใบสองอย่างที่เหมือนกัน
เหรอ
อืม มีใบหยาบกับใบมัน แต่หนูไม่รู้ว่ากินใบมันหรือใบหยาบที่กินได้
เอาเหรอ
หนูไม่เคยเก็บกินสักที
เหรอ
รู้แต่ว่ามี รู้ว่ามันกินได้อืม
เหรอ
อุ้ยนั่นแหละเพื่อนๆโอ้ย สะอ่อนน้ำบอนี่อ่อนเดะๆเลย
อ่อนจะอ่อน อืม
ยาวๆนี่ก็ จะไม่เอาก็โอ้ย
เอาก็ไม่ได้เสียดาย
มันอดใจไม่ได้ไง
มันเสียดาย
เนี่ยดูสิเพื่อนๆ เป็ดน้อยนี้เนี่ยลาบเด้ <laughs> ว่าเล่นซื่อๆมาโลด
พูดถึงถ้าเราจับปั๊บเนี่ย ตำรวจถึงเลยนะเนี่ย
ถือของเลยเหรอ
เหรอ
คันจับนะ ไปแตะต้องไม่ได้เด้อ
ของธรรมชาติเขาหนู คนบ้านนี้เขาก็ไม่ได้เหมือนคนบ้านเราถ้ามันบ้านเราไม่มีเจ้าของยังเรียนเรียบร้อย
โอ้ยมีก็ยังเอาเลย <laughs> บ้านเราอ่ะ
เนาะ
มีก็ยังส่องเอากลางคืนนู่นนะ อย่ามาวางสเลสลัวไม่ได้เด้อ
เขาไม่เอาเด้เขาไม่ทำเด้
เดี๋ยวไปดูคนงามเก็บสิ เขาเก็บยังไง เก็บโลด
สะออนเด้สะออนสะออนเอาแต่อ่อนๆนั้นเลือกกินได้เลยอยู่ที่เนี่ยค่ะ เลือกกินเอา ไม่ต้องซื้อ
ว้าถุงมีถุงพอใส่ไหมเนี่ยเนาะ
มีตั้ง3 ใบ
โอ้ตายแล้ว
<laughs> มันเหมือนกูจะเอาไปขายอะ
ดูสิพาคนทำงานมาเก็บเห็ดเอ้ยเก็บเห็ดมาซัน
นี่
เก็บผัก
โอ้ยสะออนสะออน
มึงเนี่ย
ไม่ค่อยจะมีเวลาออกมาด้วย
เบิร์ด
โอ้ยโอ้ยฝนเอ้ย ที่มันอวบอัน คือเหมือน
งามคักโอ้ย
อ้อๆเลยอะสาวๆอ้อๆเออ
อ๋อเด็กรุ่นๆเนาะ
เปาะเปาะเปาะเลยเนี่ย
นู่นนะตรงหัวเข่าพี่ใต้หัวเข่านะฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอ้ย โอ้ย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 สะออน
นู่นนะ พอแล้วโอ้ย
ก็จะสะออนแด้
ไปเก็บอีกก่อน
ฮะ
แล้วมาจนใบมันออกแล้วเนาะ
เออมันมีใบไอ้ตอนนั้นแล้วไงใบ
นี่ไหมเพื่อนๆโอ้ ใบฟันสิงโตออกจน
สิงโตแล้วว่าปีนี้
ยาว
อีกคงไม่เกินเดือนละไปสิงโต
โอ้ย เพื่อนๆเอ่ย กินจนเก็บกินจนลาบเนาะคนไทย <laughs> โอ้ยเบิ่งแน่นี่ โอ้ยเฮ็ดจังใดเนาะโอ้ยสะอ่อนนั่นนะ โพดโพเว้ามากพูดมาก <laughs> มันเหลือใจพี่น้องเอ้ยข่อยให้ข่อยเว้าแน่เถอะ
ร้อนร้อนร้อนแล้วดูใส่เสื้อนี้มาจะไม่หนาวใช่ไหม
พี่ฟ้าเห็นอันพี่ฟ้าเห็นผักพี่ฟ้าบ่นเลย งามก็บ่น มาเจอตอนแก่ก็บ่นดูดิ เอาใจยากจริงๆเลยผู้เฒ่า <laughs> สองเท่าวันนี้ออกได้เก็บผักกูดโอ้ย
ชอบกลัวเลย อ่อนหลายแด้ตัว
สะออนหลาย ว่าจะมาเก็บอันดอกฟันสิงโตได้นี่เพื่อนๆวันนี้
อยากกินฟันสิงโตก็อยาก
ปีนี้ยังไม่ได้เก็บเลยสักต้นเดียว ได้แต่ไปเชยชม หมุนกล้องเร็วบ่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคันหมุนกล้องเร็วไปหน่อยเพราะว่าอัน เหลือใจพัก มันสั่นอ่ะนะมือสั่น ปีที่แล้วไม่ได้เก็บอ่อนขนาดนี้ไง ไม่ได้เจอสวยเป็นดงเลยนะคะขอบอกว่าเป็นดงเลย
ที่แล้วใบใหญ่
ปุ้ยพูดแล้ว นี่ไหมอ่อนๆนี่ เพิ่งเกิด
อันนี้ต้นเล็กหนู
ต้นเล็ก มันมีที่ที่
ตัดมาปลูกไว้เลยเนาะพวกเราเนาะ
เบิ่งแน่นพี่น้อง แมนเบิดเลยพูดล่ะ ยาวไปพูนมองน้ำไหลพูดนะ แมนเบิด นี่ไหมขึ้นจังสิ โอ้ย เป็นป่า พี่น้องเป็นป่า
อีกประมาณครึ่งเดือนก็จะแน่นกว่านี้
พูดแล้ว ไม่ต้องครึ่งเดือน10 วัน
เออใช่
เพราะว่ามันโตเร็วมากอะ ต้นในเนี้ย
เนี่ยดูที่เนี่ย
เนี่ยขึ้น
สะออน เนี่ยอ่อนเนาะ
ถอดเสื้อแล้วยายฟ้า
ร้อนแล้วอ่ะ
เมื่อกี้นี่นั่งขัดสมาธิเลยนะเก็บอะไม่รู้ใครปูเสือให้
เออ สน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อย โอ้ยเฮ็ดจังใดกินดีเนาะนี่ฮะ
เป็นคุณนายค่ะ
กรอบเบาะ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 เลย จริงๆแล้วพี่ฝนไม่ค่อย ใส่ใจหรอกนะผักกูดน่ะแต่ว่าพอมาเจอวันนี้โอ้โหรู้สึกว่า
อ่อน
ฉันละเลยไม่ได้ละฉัน ต้องจัดการ
ลองยำดูเนาะ
นี่ แกงก็ได้ เขาบอกจิ้มน้ำพริกอร่อยมากโอ้ยพูดเลย แม่นบัดพี่น้องเอ้ย ให้ข่อยเว้านะเด้ออย่ามาอันว่าข่อยเว้ามากเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ขอยอมรับว่าเว้ามากอีหลีนั่นละเพราะว่า มันสะอ่อนเด้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เบิ่งลำต้น
อย่างนี้เราก็ไม่เอานะคะเราเลือกกินได้ค่ะ
พูดใหม่สิว่าอะไรนะคะ
แบบนี้เราก็ไม่เอานะคะต้นเล็กค่ะไม่อวบไม่อิ่มค่ะ
ค่ะจัดไป
เราเอาแต่อวบๆนะคะ
ค่ะ ให้มันอวบเหมือนตัวเองอ่ะ
เออใช่อุ้ยตายแรง แรงค่ะ
เอ้ยพวกแน่เนี่ย ผู้ใดบ่มีกินมาเด้อมาเก็บเอาเด้อข่อยบ่ได้เก็บหมดดอกเพราะว่าข่อยอัน เลือกเอาแต่อันงามๆนี่จังซี่ข่อยก็บ่ได้เอาเด้อนี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่นะ
เอาโลด
จงไว้
เนาะ
เว้ยข่อยละเอาแต่อ่อนๆงามๆนี่แหละ
อ่อนอ่อนไหม แต่มันก็ยังอ่อนอยู่นะฝน
ใช่มันอ่อนมันสวย
พี่กายเราเก็บแก่กว่านี้อีกนะ
ใช่
นี่อ่อนมากเลยนี่
อืม
อ่อน
โอ้ยเนาะ คักคัก โอ้ยดูนี่
กินได้ทุกอย่าง ดูที่มันโผล่จากดินมานิดเดียวดูดิ
ดู ใช่ สวยเนาะ
โอ้ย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  ค่ะ
อ่อนเปาะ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 
พี่สาวคุยพี่สาวมึงไปหาเก็บไปทั่วนะมึง
เนี่ย
โอ้ยกินกันจนว่าแล้วก็จะว่า
กินทุกปี
ทุกปีพี่กายก็กิน
อืม
พี่กายต้นยาวเปื่อยก็ยังกินกันเนาะออกใบแล้ว
นี่ มือ
เราไม่รู้มันออกช่วงนี้เนาะเรามากัน
ตอนล้างยิ่งสวย
ล้างออกไปแล้วเนาะไอ้ที่
เออมันก็ยำ เดี๋ยวลองเข้าไปถาม
แกงอ่อนอยู่
อืม
อะไรแทงที่คันเลยมา
ตำแย <laughs> ตำแยตอดตูด <laughs> ตำแยดิโดนต้นตำแย
ใช่ไหม
ใช่เนี่ย หนูว่าจะเก็บช่วยพี่ฟ้าไง อืม หันไปดูอีกทีหนึ่งพี่ฟ้าได้ตั้ง2 ถุงแล้ว เรานึกว่าเขาเก็บได้ช้าที่ไหนได้
สอง
เก็บจนมือเป็นหวัดแล้วอ่ะ
เห็นที่เก็บผักเสี้ยนแล้วจวกจวกจวกให้ แม่ตะเลิดเปรี้ยวไปหน่อยนึงโอ้โห
ฮะ
ตะเลิดเปรี้ยวไปนิดนึง ผักเสี้ยนพี่อ่ะ
เหรอ
ตะเลิดเปรี้ยวเป็น
ดีจังหนูชอบแบบเปรี้ยวๆเอ้า
แล้วเราล้างน้ำมันก็จืดเองอะเนาะ
อืม ใช่ เวลาที่เราเอาไปซีนเอาไปเก็บแช่แข็งอ่ะไม่ต้องล้างหรอกพี่ อืมมันจะ รสชาติมันจะได้เหมือนเดิม
อันนี้ยิ่งหนักคุณฝน
ฮะ อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยอยากให้เห็นยาวคนไทยมาดูจัง
แอบถ่ายคน <laughs> แอบถ่ายคน
โอ้อ๋อ
นู่นนั่นนั่นนู่นนะพี่ฟ้าโอ้ย เก็บเอาได้ยาย
อ่อนอ่อนเลย
เหลือใจเฮ้ย
โอ้ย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 ดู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 
อืม
โอ้ยต้นเท่านี้ก้อยนี่โป่งพนะ
นู่นน่ะ
หินไทยมันบ่ได้งามอย่างนี้เลย
เก็บเอาแต่สั้นๆเลย นี่นะ นี่แม้นี่แม้ โอ้ย เนาะ ห้องกากๆอยู่ซุ่มเฮา
หินไทยน่าจะซื้อกินเอาแล้วนี่ไม่ได้มาเก็บอย่างนี้เด้อ
อืม อันที่จริงเนี่ยมันเก็บได้ถึงกกเลยนะแต่ว่าเราอะเอาแค่ยอดมันเนี่ย
เราแบบเลือกกินได้ไง
เพราะว่า เลือกกินเลยอะอืม
นะคุณอาคนนั้น อ่อนเด้กินกันไม่เท่าไหร่หรอก
เก็บไปเยอะๆนี่เอาไปฝากเขานั่นเนี่ย ไปไปไป เดี๋ยว เอาอย่า <laughs> เราบอกว่าพอแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ ไม่เป็นไรหรอก
เขาจะว่าเราไหม
มันแบบว่าตำแยมันทิ่ม
เขาจะว่าเราไหมเขายืนดูเรา
ทะลุกางเกง
เขายืนดูเรา
ทะลุกางเกงเลย นี่ไงโอ้ เนาะ ได้ผักไว้กินแล้วล่ะ นี่ไหมผักกูด อยู่ไทยหนูก็ไม่ได้กินนะพี่ฟ้า
ไม่ได้กินไม่เคย
ไม่ได้เคย ไม่หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะกินผักกูดนะเพราะว่าอยู่ไทยหนูก็ไม่
ไม่
นานๆก็กินอยู่
พี่เคยกินอยู่ครั้งสองครั้งที่จำได้
แต่พอมาอยู่นี่อ่ะคือแบบว่ามันต่างกันมากเลยนะ
ใช่มันพาให้เราอยากกิน
ดูสิ
เนี่ยดูสิต้นนึงเป็นกำกำอ่ะดูสิกอเบลอเลย
<laughs> นางเก็บไวมาก2 ถุงเต็มแล้วอะ <laughs> เราหรือเป็นห่วงเราบอกเดี๋ยวเราช่วยเก็บที่ไหนได้หันไปดูโอ้โหเขาได้เยอะกว่าเรา2 เท่า <laughs> กลัวเพื่อนไม่ได้กินหันไปพี่ฟ้าเดี๋ยวหนูช่วย <laughs> กลับไปดูโอ้โหเต็มถุงเลย เนี่ยพี่ฝนพอแล้ว มันเยอะเกินไปเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินมากมายเพราะว่า มันเยอะไงเนี่ย ก็เหลือไว้เผื่อคนอื่นเข้ามาเก็บ เต็มไปหมดเลย นี่เห็นไหมเต็มเลย เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นแบบว่าออกใบแล้ว สวยงาม เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี้ฝรั่งเข้ามาเขาก็ถามว่า มันกินได้ด้วยเหรอฉันไม่เคยรู้ว่ามันกินได้ว่างี้ บอกกินได้ แต่ว่าฝรั่งเขาบอกว่าไอ้ผักชีล้อมน่ะกินได้เขาบอกว่าฝรั่งก็กินเหมือนกันผักชีล้อมอ่ะ กินใบมัน เขาเอาไปทำซุปแล้วทำไปเปื่อย
พี่มันมีสองอย่างแล้วไม่กล้าเก็บ
นี่ สวยงามบ่ กินได้หมดนั่นแหละแต่หนูว่าเก็บเอาแต่อันนี้มัน
แต่ก็จะพอแล้วนะว่าให้คนอื่นเขากินมั้ง
หนูก็จะพออยู่นี่แหละ
เออจะพออยู่แล้วเนี่ยพี่พอแล้วนะพี่เก็บเพลินนะเนี่ย
ไปถ้าเราไม่พอแล้วเราก็อยู่นี่แหละ
ถ้าเราไม่ไปมันก็
ไม่เก็บสักที แล้ว ไหนต้นสิงโตอยู่ตรงไหน
ก็ยังว่าอยู่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว
ปกติแล้วมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ย
มันก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะ
มันยังไม่ขึ้น
ปีที่แล้ว ก็อยู่ที่เดียวกันเอ้ยเพื่อนๆเอ้ย
ใบสิงโตจะขึ้นที่หลัง
โอ้ดูของพี่ฟ้าอยู่ในถุง2 ถุงใหญ่ เนี่ยของพี่ฝนถุงสะพายถุงเดียวเนี่ยอันนี้ของพี่ฝนนั่นดูของพี่ฟ้า ว้า <laughs> กินยังไงหมดเนี่ย วิ่งไล่แจกเขานั่นทีนี้เนี่ย ตอนเก็บมันแบบว่าสะออนมาก ยังไม่หมดเลยอ่ะเหลือตั้งเป็นครึ่งครึ่งป่า เยอะมากจริงๆ ตาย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 เอาไปวิ่งแจกชาวบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย ซอยข่อยกินเด้อที่นี่ ป้าดยายฟ้าเจ้าสกินยังไงเหมือด ปัดโท
กินไม่เท่าไหร่แต่เก็บสนุก
ดูหน้าคนเก็บ <laughs> บ๊ายบายแฟนคลับหน่อยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ